นี่ค่ะ หลังจากที่เรานำวุ้นเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เราก็นำออกมา นี่ค่ะ แล้วเราจะมาเปิดพลาสติกออกนะคะ แล้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นๆ มาดูกันว่าหน้าตาวุ้นจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ นำพลาสติกออกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเทใส่ ชามนี่ค่ะ แล้วเราก็จะตัด นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเทนะคะ เราจะกรีดรอบข้างแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเทออกง่ายค่ะ ไม่งั้นก็จะเทออกยากมากค่ะ นี่ค่ะ กรีดให้รอบเลยนะคะ นี่ค่ะ วุ้นปีโป้ของเรานะคะ วุ้นปีโป้นมเปรี้ยวของเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะคะ เริ่มเลยค่ะ โอ้ สีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวุ้นปีโป้นมเปรี้ยวของเรานะคะ สีสันน่าทานมาก ครั้งแรกที่ทำค่ะ แต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆท่านไหน อยากจะได้รสชาติที่หวานกว่านี้ก็สามารถเติมน้ำตาลลงได้นะคะ แต่สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ก็จะออกรสชาติหวานอมเปรี้ยว คือเราได้ความหวานจากนมเปรี้ยวแล้วก็ปีโป้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เลยไม่เติมน้ำตาล ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการชิมนะคะ ซึ่งเราจะไม่ออกอากาศ เราจะแอบชิมคนเดียว นี่ค่ะ ขอตัวไปชิมขนมก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ